สวัสดีครับอาจารย์หนิงนะครับวันคลิปนี้ก็จะมาเล่าถึงว่า พระแม่ธรณี หน้าตาของท่าน การแต่งกายของท่านจริงๆนั้นเป็นอย่างไร นะครับก็ ก่อนอื่นก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ เพราะเรื่องที่ผมเล่าเนี่ย ให้คิดซะว่ามันเป็น นิทานที่จะให้กลุ่มธรรมะโลกทิพย์เนี่ยได้รับฟังเพื่อความเพลิดเพลิน ใครที่จับสาระได้ก็จะได้ไปใครที่จับสาระไม่ได้ก็ข้ามไปเลย เรื่องพระแม่ธรณีเนี่ย อันที่จริงแล้วผมก็ไม่รู้ ผมไม่รู้เลย แต่ผมแต่ทุกคนในกลุ่มก็จะทราบดีว่าคนที่รู้ จริงๆก็คืออาจารย์นนท์ นะครับอาจารย์นนท์เนี่ย ก็อยู่กับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาเป็นเวลา ยี่สิบ ยี่สิบ ปีแล้ว อยู่ด้วยกันแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั้นคราวนี้ เอาล่ะว่ามี ครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะเป็นความฝันนะเป็นนิทานนะนะตกลงกันตามนี้ เมื่อเมื่อหลายปีก่อน ก่อน โควิดก่อนโควิด ได้ เดินทางมีโอกาสเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษ ไปสอนธรรมะที่นั่นเขาเชิญไป ไปสอนที่ร้านอาหารไทยแห่งหนึ่ง อยู่ที่ลอนดอน ตอนที่เราไปนั้นเนี่ย เราก็ได้ ผูกสัมพันธไมตรีกับลูกศิษย์ที่เชิญเราไปที่นั่นด้วยความ ที่เราทั้งสองฝ่าย มีบุญสัมพันธ์กันมาก ในอดีตในอดีตชาติ น้อง คือคนที่เชิญเนี่ยสองสามีภรรยา ในอดีตชาติ เคยเกิดเป็นพี่น้องกับกันกับผม ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เกิดร่วมกันมาเป็นพี่น้องเนี่ยจะเป็นสมัยรัชกาลที่หกหรือเปล่าหรือรัชกาลที่เจ็ดก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าก็อยู่ราวๆในราวๆโดยที่ ผมเนี่ยเป็นพี่คนโต และมีอาจารย์นนท์เป็นน้อง มี น้องสองคนที่เป็นลูกศิษย์ ก็เป็นพี่น้องเหมือนกันโอ้ชาตินั้น ครอบครัวเรา พ่อแม่ของเราทำ อย่างหนึ่งก็คือทำการค้านะครับทำการค้าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งทอเกี่ยวกับผ้าไหม มีการค้าในต่างประเทศด้วย เอาว่าตัวละครมีทั้งหมดสี่คน เราต่างคนอาจารย์นนท์เล่าให้ฟังบอกว่า เราเข้าไปในสมาธินะครับแล้ว ก็เล่าให้ฟังบอกว่า แต่ละคนเนี่ยจะมี หีบสมบัติ เป็นหีบไม้นะครับ หีบไม้ ผมจำไม่ได้แน่ชัด หีบไม้แล้วก็มีหีบเหล็กด้วยหรือเปล่าก็ไม่ แต่หีบนั้นใหญ่ ใหญ่มาก แต่ละคนมีหีบนั้น พอเปิดขึ้นมา จะมีผ้าสวยๆ มีอัญมณี มีทองคำ มีเงินทองอะไรของแต่ละคน เก็บสะสมไว้เป็นทรัพย์สมบัติ แต่ละคนหนึ่งคนก็หนึ่งหีบ บอกแล้วชาตินั้นรวย เป็นครอบครัวที่มีตระกูล มี มีชื่อเสียงนะครับ เราก็ไปเดินตลาดกันอะไรแบบนี้ เรา เราก็จะ เราเป็นผู้หญิงหมดเลย สี่คนนะ เป็นผู้หญิงหมดเลย ผมก็เป็นผู้หญิง อาจารย์นนท์ก็เป็นผู้หญิง ทั้งหมดสี่คน ไปเดินงานวัด เดินงานวัดทีเราก็งัดเอาเสื้อผ้า เอาเครื่องประดับออกมา อุบะเนี่ย เป็นพลอย เป็นทับทิม แดงแจ๋เลย สวยงามมาก จริงๆยังไม่เข้าเรื่องเลย แต่เล่าให้ฟังเท้าความว่าเราสนิทกับเขา ตอนนี้ความที่เราเป็นพี่น้องกันมาก่อน มาเกิดมาชาตินี้วันหนึ่ง ก็ต้องมาเจอกัน น้องก็เชิญไปสอนที่นั่น ไปถึงก็รู้สึกว่ามีความรักใคร่กันอย่างมาก ผิด เป็นผิดปกตินะครับ รู้อกรู้ใจ แคร์กันมาก น้องก็รักเรา เราก็รักน้อง ที่จริงแล้วอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ย ช่วยไปทำงานไม่ได้นะครับ น้องก็เกรงใจเรา เพราะว่าเขานับถือ เขามองเราเป็นครูบาอาจารย์ เขาก็ แต่ผมว่าไม่ได้มองนะ ผมมองว่างานมีต้องช่วยกัน ลูกค้าเยอะแยะ พนักงานขาด เดี๋ยวพี่หนิงไปล้างจาน พี่ผมไปล้างจานให้น้องแอบล้างอยู่ข้างหลัง เขาให้คนรู้ไม่ได้นะ ไปแอบล้างจานช่วยเขา เราไม่อยากออกมา เพราะเดี๋ยว เอ๊ะ เดี๋ยวเขารู้ว่ามาช่วยแล้วไม่มีบัตรทำงาน ไม่มีลายเซ็น แล้วทำให้เรา แล้วเขาจะเดือดร้อนไป ไปแล้วก็ล้างจานอยู่ข้างหลังน่ะ ผมว่าไม่ต้องเกรงใจพี่หนึ่งเป็นคนธรรมดานะครับ ตำส้มตำกินกันที่ลอนดอน ก็มีอะไรเราก็กิน กินง่าย อยู่ง่าย สร้างเกิดความรักใคร่กันอย่างนี้ คราวนี้พนักงานที่นั่น สิ่งที่ผมเจอคือ แหมมันขุด มันขุดมาจากนรกที่ไหนไม่รู้ มี ก็ใช้ นี่จะใช้คำศัพท์นี่อย่าว่าผมนะ มันระยำ มันเป็นคนจันไรมาก เนรคุณต่อเจ้า เจ้าของร้าน ก็คือลูกศิษย์ ลูกศิษย์นี่เป็นคนดีมากทั้งคู่ ผมไม่มาอวยเล่นๆ ผมรู้ใครเป็นคนยังไง ดีมาก พนักงานโดยเฉพาะเชฟ เชฟก็คือพ่อครัวแม่ครัว ที่ ที่ลอนดอนนะ ใครที่เป็นเชฟเนี่ยเป็นใหญ่ มีปากมีเสียงได้ เพราะว่าที่นั่นเชฟหายาก เขาก็ฉวยโอกาสแบบนี้ เขาด่าว่าแม้กระทั่งลูกศิษย์เขาที่เป็นเจ้าของด่าว่าเลยนะ ใช้คำหยาบคาย ซึ่งจะว่าด้วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่สันดานเป็นคนแบบนั้น ผมถึงใช้คำว่ามันระยำ มันเป็นคนจังจังไรมาก นี่นี่นี่ไม่ได้ด่าเพราะเกลียด แต่ต้องพูดให้คุณเข้าใจคำศัพท์ว่า คนที่มันเลวมันเลวจริงๆ แล้วเราไปเห็นพฤติกรรมเนี่ย ทำบุญไม่เป็น ด่าพระด่าเจ้า นะครับ ฟังข่าวอะไรมาเชื่อเขาหมด หน้าตาเนี่ยเป็นคนร้ายกาจทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง อาจารย์นนท์เนี่ยเห็นแม้กระทั่งว่า อาจารย์นนท์บอกว่า มีกุญแจเปลี่ยนกุญแจล็อกได้ไหม เราถามบอกว่าใครเป็นคนเปิดร้านนี้ได้บ้าง อาจารย์นนท์ถาม น้องบอกว่าเชฟเป็นคนเปิด มีเขามีกุญแจ อาจารย์นนท์บอกว่าวันนี้ไปซื้อกุญแจดอกใหม่มาได้ไหม บอกทำไมเหรอ ทำไม ทุกคนก็ตกใจ ผมก็ตกใจว่าเพราะว่าการที่อาจารย์นนท์พูดแบบเนี้ย ต้องมีอะไรแน่ๆ อาจารย์นนท์เป็นคนที่ไม่ได้พูดเล่น เขาเวลาเขาพูดอะไร ยิ่งแปลกๆเนี่ย <coughs> เราต้องสดับฟังให้มาก เพราะเขาจะไม่พูดหมดทุกอย่าง เขาเป็นคนสงวนคำพูด เขาบอกว่าเอามาเปลี่ยนเถอะ จะต้องล็อกตั้งแต่ประตูนี้แล้วล็อกได้อีกชั้นหนึ่งไหม ถามว่าทำไมต้องต้องทำอะไรอย่างนั้นด้วย ก็สรุปใจความว่า เชฟเนี่ย มันพยายามจะกลั่นแกล้งเจ้าของ เพราะว่าเจ้าของมันมีตัว เขามีตัวเลือกน้อย หรือแทบจะไม่มี เขาก็พยายามขอเงินเดือนขึ้น ขอความสะดวกสบายทุกอย่าง แล้วผมกับอาจารย์นนท์ไปที่อังกฤษ เขาไม่พอใจ เขาเห็นเรามีความสุขหัวเราะแค่นี้เขาโกรธ แม่ไอ้นี่มันโรคจิต ไอ้พวกนี้ไม่ใช่แค่คนเดียว หลายคนมันโรคจิตนะ ผม ผมเห็นหน้าแล้วผมรู้ ว่านี่คบไม่ได้ ผมเห็นหน้าทีแรกปั๊บผมหันหลัง ผมไม่อยากคุย เขาไม่ได้เล่าสตอรี่อะไรผม แต่ไปเห็นนะมันรู้เลย เป็นแบบ